รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
มายโม่ธนาคารออมสิน เช็คจ่ายโอน แจ้งง่ายในแอปเดียว True Move S ที่ 14G 3G Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรง สัญญาณครอบคลุมที่สุดในไทย
เพื่ออนาคตการศึกษาที่ผลิบาน บัตรออมสินเดบิต ดอกไม้ประจำจังหวัดจากธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการร้อยอาชีพพลิกฝันค่ะกับดิฉันค่ะจอยนุชพัฒน์วงศ์สุวรรณค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็ถือว่ายังเป็นช่วงอยู่ในเทศกาลของปีใหม่ค่ะ บางคนก็สรรหาของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ หรือว่าให้กับมิตรสหายหรือคนรู้จักค่ะ บางคนค่ะก็อยากจะซื้อเป็นสิ่งของนะคะ แต่ยังมีอีกหลาย ๆ คนค่ะที่ซื้อของขวัญของฝากโดยซื้อเป็นของมงคลค่ะ แต่ของมงคลในที่นี้เป็นขนมค่ะคุณผู้ชม และวันนี้ค่ะจอยก็นัดกับเจ้าของร้านค่ะ ซึ่งขายขนมไทย ชื่อร้านขนมไทยเก้าพี่น้องค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีขนมต่างๆ มากมาย ถ้าเป็นขนมมงคลนะคะ ขนมที่เราเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ แล้วก็ยังจะมีพวกขนมแบบลูกชุบ ขนมต่างๆ เยอะแยะเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกับเขากันนะคะ ตอนนี้เขารออยู่แล้วค่ะ ถือว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจขายขนมไทยกันค่ะ
ยัง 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 เซ็งไหมครับกับการรอคอยการรอที่ไม่ได้อะไรเลย แต่วันนี้ไม่ต้องรอแล้วถ้าคุณเข้าใจ กับแอป NBTC Test Speed ที่สามารถแสดงค่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตคุณได้อย่างเป็นกลาง และยังทำให้คุณเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้อินเทอร์เน็ตคุณช้า และยังสามารถแจ้งหรือแสดงความคิดเห็นอีกได้ ถ้าหากคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Play Store หรือแจ้งสายด่วนได้ที่ 1200 จากอดีตสู่ปัจจุบัน วันนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทย ยกระดับศักยภาพ การบริหารจัดการ และการบริการสู่ระดับมาตรฐานสากล พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ สนับสนุนระบบโลจิสติกส์ของประเทศ ส่งเสริมเศรษฐกิจไทย สู่อาเซียน และเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน ยัง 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 เซ็งไหมครับกับการรอคอย การรอที่ไม่ได้อะไรเลย แต่วันนี้ไม่ต้องรอแล้วถ้าคุณเข้าใจ กับแอป NBTC Test Speed ที่สามารถแสดงค่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตคุณได้อย่างเป็นกลาง และยังทำให้คุณเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้อินเทอร์เน็ตคุณช้า และยังสามารถแจ้งหรือแสดงความคิดเห็นอีกได้ ถ้าหากคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Play Store หรือแจ้งสายด่วนได้ที่ 1200
มาเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงกันเถอะครับ ด้วยสินเชื่อบ้านออมสินเพื่อประชาชน สานฝันสร้างความสุขให้คนไทยมีบ้านเป็นของตนเอง ตามนโยบายรัฐบาล วงเงินกู้ 1 ล้านบาท ผ่อนปีแรกเริ่มต้น 5,000 บาทต่อเดือน กู้ได้สูงสุดถึง 3 ล้านบาท บ้านออมสินเพื่อประชาชน ให้คุณมีบ้านได้ดังใจฝัน
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
เพื่ออนาคตการศึกษาที่ผลิบาน บัตรออมสินเดบิต ดอกไม้ประจำจังหวัดจากธนาคารออมสิน
True Move S ที่ 14G 3G Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรง สัญญาณครอบคลุมที่สุดในไทย
คุณผู้ชมคะอย่างที่ใจบอกไว้นะคะว่าร้านแห่งนี้นะคะก็เรียกว่าคุ้นหูกันมาค่อนข้างยาวนานเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะจอยก็มานั่งอยู่กับพี่จิ๋มแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคนดูธุรกิจนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่จิ๋มค่ะให้พี่จิ๋มแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกรกมลลีลาธีรพัฒน์นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทขนมไทยเก้าพี่น้องค่ะ แล้วก็เป็นผู้ดูแลในด้านการผลิตในด้านการขาย แล้วก็ในรายละเอียดทั้งหมดค่ะ
ของขนมไทยเก้าพี่น้อง
ใช่ค่ะ
เริ่มจากชื่อก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ แปลกดีใช่ไหม
ชื่อนี้ <laughs> เก้าพี่น้องแปลว่ามีพี่น้อง9คนหรือเปล่า
ค่ะถูกต้องค่ะ มีพี่น้อง
ค่ะ
9 คน แล้วก็ในชื่อคำว่า 9 เนี่ย มันทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า
โอ้ใช่ใช่
และที่สำคัญก็เรายังมีโลโก้เป็นรูปนางกวัก
อ่า
ก็เป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าเรียกลูกค้าเข้าร้าน
ค่ะโลโก้หรือว่าชื่อเนี่ยมาจากทางพี่จิ๋มหรือว่าจากคุณพ่อ
คุณพ่อเป็นคนตั้ง
ค่ะถือว่าเป็น generation ที่2หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะพี่หญิงเป็น generation ที่ 2
ค่ะเริ่มแรกเลยคุณพ่อทำไมอยู่ๆถึงแบบมาทำเกี่ยวกับเรื่องของขนม
เดิมทีเนี่ยที่บ้านเนี่ยคุณพ่อลูกคุณพ่อแม่เนี่ยเป็นครอบครัวเนี่ยเราเป็นครอบครัวใหญ่ลูกเยอะ ก็เดิมทีเนี่ยขายอาหาร
อืม
คุณพ่อบอกขายอาหารลูกๆได้ทานอาหารด้วย เสร็จแล้วอาหารอย่างเดียวเนี่ยไม่พอเลี้ยงลูก9คน
ก็เลยต้องทำขนมด้วยค่ะ
คุณแม่ใช่ค่ะคุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็ทำขนมมาขายแล้วกัน มาทำขายที่หน้าบ้าน ปรากฏว่าทำขายเนี่ยเราขายแพงกว่าคนแถวนั้นทั้งหมด
อ๋อ
แต่คนก็มาซื้อเราเยอะมาก
เพราะว่าอร่อย
ด้วยต้นทุนหรือว่า
ฝีมือ
วัตถุดิบที่เราคัดสรรเข้ามาทำสมมติว่ากะทิเนี่ยเราเอามามูนข้าวเหนียวเนี่ยเราใช้หัวกะทิล้วนๆ
อืม
เราจะไม่ใช้หัวสองที่คั้นจากเหลือจากหัวหนึ่งแล้ว คือเริ่มจากคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ปราณีตมาก เป็นคนพิถีพิถันว่าของที่จะต้องมาทำต้องดี
อืม
นั้นพวกเราเนี่ยเหมือนเป็นหนูทดลองไปในตัวด้วย
ก็ชิมของคุณแม่นี่แหละ
เวลาใช่เวลาคุณแม่ทำแล้วพวกเราต้องเป็นเหมือนหนูทดลองต้องมาชิม คุณแม่บอกดีไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะลูกตั้ง9คนมันมีมติเสียงได้ด้วยไงคะ
<laughs> ว่าอันนี้ผ่านไม่ผ่าน อาค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยแปลว่าไปศึกษาการทำขนมไทยมาจากไหนคะ
คุณ อยากจะบอกว่าคุณแม่เนี่ยเก่งทางด้านครูพักลักจำมาสมมติว่าคุณแม่เนี่ยไปบ้านงานบุญบ้านใครเนี่ยคุณแม่ก็ไปจำมานะทองหยิบทองหยอดใช่แล้วก็เอากลับมาทำให้ลูกๆทานอย่างที่บอกอะค่ะ
ค่ะ ว่าเขาทำยังไง อ๋อเหรอ คือไม่ได้มีการไปเรียนหรือว่าไปร่ำเรียนอะไรมา
ไม่อะค่ะ ไม่ค่ะแล้วคุณแม่ก็เหมือนกับฝีมือจริงๆตอนนั้นเพราะว่าการชั่งตวงเนี่ยยังไม่มีการชั่งตวงที่แม่นคุณแม่จะใช้วิธีเหมือนกับเขาเรียกคนสมัยก่อนเขาเรียกกะเอากำเอา
เหรอ กะเงี้ยค่ะ อา
แล้ววิธีการก็คือหม้อใบนั้นใส่กะละมังใบนี้อะไรเงี้ยคุณแม่จะทำแล้วหลังจากนั้นการพัฒนาที่รุ่นลูกมาทำต่อเนี่ยเราก็ใช้วิธีเอาที่คุณแม่บอกตรงนั้นตรงนี้เอามาชั่ง
อาสูตรเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นๆ
ค่ะเป็นสูตรที่เรา
ก็เลยมีแบบว่าแตกต่าง
แตกต่าง
นะคะเรื่องราวต่างๆก็ผ่านมาคุณผู้ชมคะแต่ว่ามีพี่น้องถึง9คนบางทีเราแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจเนี่ยบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าเออฉันเห็นธุรกิจมาอย่างเงี้ยแบบเบื่อไม่อยากจะมาแบบลงลึกหรือรายละเอียดเห็นมาทุกวันเลยเกี่ยวกับเรื่องของการทำขนมพี่จิ๋มไม่เบื่อ
อืม อย่างสมัยก่อนอยากจะบอกว่าเรื่องพวกนี้เบื่อไม่ได้คุณพ่อคุณแม่ทำเนี่ยเราเหมือนจะต้องถูกปลูกฝัง ถูกปลูกฝังอย่างเรียกว่าบังคับถือว่าปลูกฝังดีกว่าแล้วเราเห็นทุกวันทุกวันและเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำเพื่อให้ได้เหมือนคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ค่ะ มันซึมซับ
มันซึมซับพูดอย่างนั้นถูกต้องค่ะคุณจอย
ค่ะ
ในสิ่งที่ทำทุกวันนี้ถามว่าเราได้ชอบในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ อย่างนั้นมากกว่าเรากำลังชอบในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
แต่ว่าพี่จิ๋มชอบ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำขนม
ด้วยอะค่ะ
แต่ว่าพี่จิ๋มก็ทำขนมด้วย
ทำด้วยทำจนรู้ว่าปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขคืออะไร
สมัยก่อนกับสมัยนี้แตกต่างกันไหมคะ
เยอะเยอะมากๆหนึ่งเรื่องความ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องบุคลากรเนี่ยเราฝึกเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยความอดทน
น้อยกว่าสมัยก่อน
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่จูงใจมากกว่าเรื่องผลประโยชน์เนี้ยเรื่องค่าตอบแทนเนี้ยคนสมัยนี้เขามองเรื่องค่าตอบแทนมากกว่าใช่ค่ะนั้นเราทำยังไงที่จะผูกใจเขาไว้อยู่กับเราได้นานอืม
เงินมากกว่า พี่จิ๋มมี ร้านสาขานี้ประมาณทั้งหมด
ตรงนี้ถ้านับทั้งหมดเนี่ยตรงอตกแล้วอย่างที่ตรงตลาดอตกเนี่ยเราขายมา30กว่าปี
อืม
แล้วก็มีขยายไปขายที่ห้างมี Terminal 21
ค่ะ
หน้ากูเม่เลยแล้วก็มีที่ M Quartier
อืม
Emporium
โอ้ก็แปลว่าจริงๆขนมไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะของคนไทยเท่านั้นนะคะที่ชอบส่วนมากจะเป็นฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ ฝรั่งญี่ปุ่นเงี้ยชอบชอบมากค่ะ
ซื้อไปฝาก นะคะ ค่ะแล้วเนื่องจากสภาวะปัจจุบันค่ะพี่คือในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
เรียกว่ามีตกต่ำบ้างทำให้คนไม่ค่อยซื้อของบ้างล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีในการเรียกลูกค้าหรือว่าจูงใจยังไงให้เขาเนี่ยมาซื้อของของเรา
อืม ถามว่าขนมเราเนี่ย นานนานมากอายุการขายเนี่ยยาวนานมากเป็นการส่งรุ่นสู่รุ่นในการส่งรุ่นสู่รุ่นเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับ word of mouth ด้วย
อืม
ลูกค้าจะบอกต่อกัน
ปากต่อปากไปเรื่อยเลย
ปากต่อปากเรื่อยๆแล้วสิ่งหนึ่งก็คือจาก1เป็น2 2เป็น4
อ๋อมันก็ขยายไปเรื่อย
ใช่ค่ะอันนั้นเป็นความมั่นใจของลูกค้าที่ไปบอกต่อมากกว่า
อืม
ค่ะ
ค่ะแต่ก็มีในเรื่องของการฝึกปรือพนักงานให้ดีขึ้น
ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
รวมทั้งการทำหน้าตาให้แปลกขึ้นไหมคะ
ก็ถามว่าณตอนเนี้ยเราแค่ rebranding ของเราเฉยๆในเรื่องรูปแบบของกล่องเดิมที่เราใส่เป็นกล่องอะไรไทยๆเรามองว่าเนี่ยรูปแบบใหม่ของเรา packaging ใหม่ของเรามันต้องออกมาหน้าตาสวย modern
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการ renovate แบรนด์ให้มันดีขึ้น
ด้วยอะค่ะ ค่ะตรงนั้นสำคัญ
นะคะแล้วก็ทำรูปร่างหน้าตาให้มันดูสวยงามขึ้นเรื่องราวยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับพี่จิ๋มกันนะคะว่าจริงๆแล้วการที่จะมีสาขาเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีปัญหาบ้างล่ะ
ค่ะ ค่ะมีค่ะ
ไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานเรื่องของการผลิตบางทีของขาดแคลนบ้างล่ะต้องทำยังไงเดี๋ยวพี่จิ๋มมาให้คำตอบกันค่ะในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ
ยัง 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 เซ็งไหมครับกับการรอคอย การรอที่ไม่ได้อะไรเลย แต่วันนี้ไม่ต้องรอแล้วถ้าคุณเข้าใจ กับแอป NBTC Test Speed ที่สามารถแสดงค่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตคุณได้อย่างเป็นกลาง และยังทำให้คุณเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้อินเทอร์เน็ตคุณช้า และยังสามารถแจ้งหรือแสดงความคิดเห็นอีกได้ ถ้าหากคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Play Store หรือแจ้งสายด่วนได้ที่ 1200 จากอดีตสู่ปัจจุบัน วันนี้การท่าเรือแห่งประเทศไทย ยกระดับศักยภาพ การบริหารจัดการ และการบริการสู่ระดับมาตรฐานสากล พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ สนับสนุนระบบโลจิสติกส์ของประเทศ ส่งเสริมเศรษฐกิจไทย สู่อาเซียน และเศรษฐกิจโลก การท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน ยัง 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 เซ็งไหมครับกับการรอคอย การรอที่ไม่ได้อะไรเลย แต่วันนี้ไม่ต้องรอแล้วถ้าคุณเข้าใจ กับแอป NBTC Test Speed ที่สามารถแสดงค่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตคุณได้อย่างเป็นกลาง และยังทำให้คุณเข้าใจถึงสาเหตุที่ทำให้อินเทอร์เน็ตคุณช้า และยังสามารถแจ้งหรือแสดงความคิดเห็นอีกได้ ถ้าหากคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม ดาวน์โหลดเลยที่ App Store และ Play Store หรือแจ้งสายด่วนได้ที่ 1200
มาเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงกันเถอะครับ ด้วยสินเชื่อบ้านออมสินเพื่อประชาชน สานฝันสร้างความสุขให้คนไทยมีบ้านเป็นของตนเอง ตามนโยบายรัฐบาล วงเงินกู้ 1 ล้านบาท ผ่อนปีแรกเริ่มต้น 5,000 บาทต่อเดือน กู้ได้สูงสุดถึง 3 ล้านบาท บ้านออมสินเพื่อประชาชน ให้คุณมีบ้านได้ดังใจฝัน
บริษัท มันเวิร์ค โปรดักชั่น จำกัด
เพื่ออนาคตการศึกษาที่ผลิบาน บัตรออมสินเดบิต ดอกไม้ประจำจังหวัดจากธนาคารออมสิน
True Move S ที่ 14G 3G Wi-Fi โทรชัดเน็ตแรง สัญญาณครอบคลุมที่สุดในไทย
คุณผู้ชมคะมาถึงในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่จิ๋มกันต่อค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหน้านี้นะคะ ถือว่าเป็นขนมไทยที่ยอดนิยม
อืมขอบคุณค่ะ
ยังไงบ้างคะคือสวยงามมากเลยอย่างนี้เขาเรียกจ่ามงกุฎจ่ามงกุฎ
จ่ามงกุฎนะคะมันมีความหมายในแต่ละอย่างด้วยจ่ามงกุฎเนี่ยหมายถึงว่าความสูงสุด อยู่บนศีรษะเราเลยคือเป็นมงกุฎเลยแล้วก็ถัดลงมาก็เป็นเสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันทร์ค่ะ
ค่ะก็คือความหมายมันก็คือมีเสน่ห์ ม
ไอ้ที่ติดทองนี่
ี ติดทองนั่นทองเอกค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะอ๋อนี่ทองเอกอันนี้เสน่ห์จันทร์
ค่ะใช่ค่ะทองเอกก็คือเป็นหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองฝอยทองก็มีทองเป็นเส้นเป็นสาย ทองหยิบก็หยิบเงินหยิบทอง เม็ดขนุนเม็ดขนุนก็หมายถึงว่ามีคน
หนุนนำ
ช่วยค่ะช่วยเหลือเกื้อกูลหนุนนำตลอดทองหยอดก็หมายถึงเป็นเงินเป็นทองเป็น
เป็นหยอดหยอด
หยอดหยอดหยอดไว้ทุกอย่างมันมีความหมายของมันหมดเลย
ทั้งหมดมันประมาณ9อย่าง
เก้าอย่างค่ะเก้าอย่างเป็นขนมมงคลเก้าอย่างใช่ค่ะ
ค่ะ ที่เด่นๆ ค่ะส่วนมากโดยปกติแล้วเนี่ยให้เหมือนข้อมูลกับคุณผู้ชมหน่อยนะคะว่าเวลามีงานมงคลเนี่ยเขาจะใช้ขนมมงคล
ค่ะ ค่ะ ก็ที่ร้านเนี่ย
ทั้ง9 เลยหรือ
จัดเป็นขนมมงคล9อย่างเนี่ยสำหรับงานทำบุญบ้าน
ค่ะ
อันที่2สำหรับใช้เป็นงานแต่งงานแต่งานแต่งงานเนี่ยเราจะไม่ใช้ลูกชุบ
เพราะอะไรคะ
เราจะใช้เป็นถ้วยฟูอะค่ะเพราะมันจะชีวิตคู่จะได้เฟื่องฟูอะไรอย่างนั้นนะคะในความหมายของมันก็จะมีขนมถ้วยฟูมาแทนลูกชุบแล้วก็ขนมเนี่ยมอบให้ได้ในทุกโอกาสอยู่แล้ว
เฟื่องฟู อ๋อ
นะคะในงานทำบุญบ้านเลี้ยงพระอย่างเงี้ยเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเขาก็เหมาะที่จะให้กัน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม
พอดีเลย่พอดีเลย
นะคะเรียกว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ใครหลายๆคนก็จะมีการมอบของ
ใช่ค่ะ
ให้กันตรงนี้สวยงามมากเลยนะคุณผู้ชมทุกอย่างต้องใช้การประณีตเพราะฉะนั้นในเรื่องของขั้นตอนการผลิต
ค่ะ การผลิตเนี่ย คนที่ผลิตเนี่ยต้องรู้ขั้นตอนมากๆรู้รายละเอียดส่วนการผลิตแล้วเนี่ยออกมาดีไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องดูเป็นด้วยทำออกมาแล้วต้องดูให้เห็นทำให้ได้แล้วก็ดูให้เป็นด้วยว่าของที่ดีเป็นยังไงนั้นพวกนี้จะต้องถูกฝึกมาก่อน ค่ะ
พี่จิ๋มได้ฝึกพนักงานหรือว่าบุคลากรเองไหมคะในการขั้นตอนในการผลิตนะ
ในช่วงแรกๆเนี่ยดิฉันต้องไปร่วมด้วย
คือไปทำด้วย
ไปทำด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยชี้ให้เห็นแล้วเราก็มีหน่วยที่แต่งตั้งมาเป็นหัวหน้างาน
อืม
หัวหน้างานเนี่ยจะแจงงานแล้วก็ทำให้เด็กดูเหมือนที่เราสอนเขาเหมือนที่เราไป train เขาไว้ตอนแรกเขาก็จะไป train เป็นรุ่นสู่รุ่นหลังจากนั้นรุ่นสู่รุ่นเนี่ยมันจะมีช่วง gap ของมันระหว่างรุ่นทำยังไงล่ะตรงนั้นอาจจะเกิดปัญหาเราต้องเข้าไปดูด้วย
ก็พี่จิ๋มก็
ตรงนั้น ก็ต้องดูรายละเอียดด้วยเพราะว่าจะมีหัวหน้างานด้วยมีแผนก
ลงไปดูตลอด
QC ด้วย มีแต่ละฝ่ายด้วยที่จะต้องตรวจเช็คกันเองด้วย
ค่ะ
เพราะว่านอกจากเราขายไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องห่วงก็คือคุณภาพ
อืม
เราขายไปแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ว่าขายหมดแล้วหมดหน้าที่เราเราต้องดูว่าสิ่งที่ลูกค้าได้รับนั้นเป็นสิ่งที่ดีมีคุณภาพด้วยนั้นการที่ลูกค้าได้รับสิ่งนั้นแล้วนั้นคือความพอใจของเรา
อืม
ค่ะ
ค่ะเคยท้อแท้บ้างไหมเพราะมีความรู้สึกว่าพี่จิ๋มต้องดูแลทั้งในเรื่องขั้นตอนการผลิตต้องดูพนักงานต้องดูเรื่องการตลาดต้องดูแพคเกจจิ้งทำให้ขายออกยังไงต้องดูหน้าร้านต้องดูเหมือนจะดูทุกอย่างทำทุกอย่างเลยเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆเลยที่เรียกว่าควบคุม
ท้อ ค่ะ ก็ ถูกบังคับมาอย่างนั้นถูกบังคับเนื่องจากว่าถ้าเราชอบแล้วเราต้องทำให้ได้ดีไงคะ
คนแบบ เออ ค่ะ เออ
เสร็จแล้วเวลาทำมาแล้วไม่ดีเนี่ยมันเป็นความกังวลใจของเราเอ๊ะสิ่งที่เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราจะแก้ยังไง นั้นถามว่าปัญหามีไหมมีแต่ปัญหาเราต้องแก้เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้ไม่เจอมันอีกเวลาเจอปัญหาแล้วอย่าท้อแต่ถ้าเรามุ่งมั่นว่าพรุ่งนี้เราไม่อยากเจอปัญหาที่มันเกิดขึ้นณวันนี้เราแก้ไขซะวันนี้ซะ
อืม
มันจะไม่เจอพรุ่งนี้
อืมค่ะถือว่าจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นคติที่ดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของอาชีพต่างๆหรือเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยทุกคนมีปัญหาหมด
มีหมดค่ะ
ไม่มีใครที่ชีวิตสวยหรู
ไม่ค่ะ
แล้วแบบเกิดมามีมาวางเลย
ไม่ใช่ค่ะ
เก็บเงินอย่างเดียวนะจิมอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่ๆแล้วมานั่งตรงนี้ได้เลยไม่ใช่ค่ะเราก็ต้องผ่านอะไรมาอีกตั้งเยอะแยะ
<chuckles> เออ อืม
ความที่เราผ่านมานั่นคือประสบการณ์สิ่งที่เราผ่านมาคืออุปสรรคทำให้เราเอานั้นน่ะมาแก้ไขได้เอามาเป็นบทเรียนได้ตรงนั้นมากกว่าค่ะว่าไอ้สิ่งที่เราเดินผ่านมาเป้าหมายใช่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือตลอดสองข้างทางมากกว่าว่าเราได้เก็บเกี่ยวแล้วนำอันนั้นมาเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตหรือเปล่าในการแก้ไขปัญหาหรือเปล่า
อืม ค่ะในสภาวะปัจจุบันเนี้ยนะคะ พี่จิ๋มคะเรื่องของเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะมีเรื่องราวของเกี่ยวกับเรื่องของการขายขนมก็มีคู่แข่งเยอะ
ค่ะ
ทำยังไงคะบางทีบางคนบอกว่าโอ๊ยฉันก็ลงเฟซบ้างลงอินเทอร์เน็ตสื่อออนไลน์บ้างส่งออกนอกบ้างจะได้ไม่แข่งกับใคร
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการยังไงที่จะนำร้านที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมายาวนานกว่า30ปีให้รู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเก่ามันเป็นวัยรุ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเดินเข้ามาซื้อของได้เหมือนกัน
ค่ะในส่วนของการขายเนี่ยแค่มุมมองช่องทางการขายเนี่ยเดี๋ยวนี้โลก social กว้างมากการที่เราจะขายตรงนั้นเราต้องมั่นใจก่อนว่าสินค้าเราดี
อืม
นั้นลงไปแล้วเนี่ยลูกค้าซื้อไปครั้งแรกแล้วประทับใจเนี่ยมันทำให้เราเกิด
แต่ว่ามีใช่ไหมในโลก
ก็
social เหมือนกัน
มีค่ะแต่ว่าถ้าเราทำแล้วสินค้าเราไม่ดีเนี่ยแต่เราลูกค้าได้ซื้อไปแล้วไปทดลองแล้วเนี่ยสินค้าเราไม่ได้ตามที่เราโฆษณาไปเนี่ยมันกลายเป็นว่าเกินความคาดหมายที่ลูกค้าอยากจะได้รับนั้นสิ่งหนึ่งคือผู้บริโภคเนี่ยเขาคาดหวังมาก
อืม
แล้วเราทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยได้รับในสิ่งที่เห็นจริงสัมผัสจริงแล้วก็ได้รสชาติจริงๆนั้นสิ่งหนึ่งที่ข้าพี่น้องให้อยู่ณขณะนี้ก็คือลูกค้าสามารถสัมผัสได้
อืม
ร้านเรามีตัวตน2ร้านเราเนี่ยสามารถชิมได้ว่าขนมเราณวันที่1กับวันที่10ที่คุณมาซื้อเนี่ยรสชาติเดียวกันทั้งหมด
อืม อืม
นั่นเรื่องคุณภาพเราเน้นๆมากๆใช่ค่ะ
เน้นสุดก็คือเรื่องของคุณภาพอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรแต่เราเรียกว่าครองใจ เรียกว่าครองใจประชาชนหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยอยู่ได้อย่างยาวนานถึง30ปีค่ะเอาละค่ะคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมมองอย่างนี้แล้วเห็นว่าการขายขนมเนี่ยโอ้โหดีจังเลยอยากจะทำบ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่จิมคะอยากให้แนะนำหน่อยว่าบางคนก็โอ้ฉันก็มีหน้ามีฝีมือน่าจะอยากขายเล็กๆเงี้ย
เอ่อ ค่ะ
ค่ะควรจะทำยังไงต้องมีใจรักหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ค่ะ อันนั้นสำคัญต้องมีใจรักก่อนพอดีฉันเคยไปเป็นวิทยากรอยู่ที่ราชภัฏสวนดุสิตก็จะมีผู้ที่เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับขนมไทยเนี่ย มาเรียนทำขนมไทยที่สถาบันราชภัฏ ก็มีท่านอาจารย์ก็ถามว่าจะแนะนำยังไงกับผู้ประกอบการนี้ดีดิฉันก็เลยแนะนำว่าสิ่งหนึ่งก็คือคุณรักก่อน สองการทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำครบทุกอย่าง เอาที่คุณชอบเอาที่คุณถนัด แล้วคุณสามารถทำแล้วออกมาได้ดีก่อนหนึ่งอย่าง นั้นหลังจากนั้นค่อยเติบโตทีละขั้นละขั้น เป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะอย่าไปทั้งหมดเลยทีเดียวเพราะภาพที่คุณเห็นตรงนี้ของเก้าพี่น้องเราก็เติบโตทีละอย่างละอย่างเหมือนกัน
ก็ทำมาอย่างยาวนานกว่า 30ปีอยากให้พี่จิ๋มให้กำลังใจน้องๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งในการเติบโตของเก้าพี่น้องมาเนี่ยดิฉันคิดเสมอว่าบางทีเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เรารัก แต่ณทุกวันนี้ขอให้รักในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องรักในสิ่งที่เราทำค่ะทุกอย่างก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะคุณผู้ชมทุกอย่างอยู่ที่ใจไม่ท้อพยายามเนาะแล้วก็รักใน
แก้ปัญหาได้ด้วย
สิ่งที่เราทำแค่นี้เองค่ะคุณผู้ชมทุกอย่างนะคะมันจะทำให้มันดีขึ้นนะคะพวกเราทั้งสองคนก็เป็นกำลังใจให้ค่ะวันนี้นะคะคงต้องขอขอบคุณพี่จิ๋มมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่มาให้แง่คิดดีๆให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเราสองคนเป็นกำลังใจให้ค่ะกลับมาพบได้ใหม่นะคะกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะคะทางททบ 5 แห่งนี้ทุกวันเสาร์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ค่ะและสุดท้ายค่ะอยากให้พี่จิ๋มนะคะช่วยฝากร้านหน่อยค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วอยากจะมาซื้อเป็นของขวัญของฝากบ้างค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะก็เชิญที่ตลาดอตกนะคะที่ร้านขนมไทยเก้าพี่น้องก็เบอร์โทรศัพท์ 02-278-1426 ค่ะแล้วก็ 02-270-0293 ฝากเบอร์มือถือไว้ด้วยนะคะ095 ค่ะ 845 4022 ค่ะแล้วก็เข้าไปที่ www.9พี่น้อง.com ค่ะ
นะคะก็ไปตามช่องทางที่พี่จิ๋มบอกได้เลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามค่ะขอให้มีใจรักและรักในสิ่งที่ทำรับรองค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จเองค่ะสำหรับวันนี้เราลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ